ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาขึ้นบทที่สองนะคะ เรื่องภูผานะคะอ่ะเราไปดูกันค่ะว่าเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักตัวละครก่อนดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย อ่ะ คนแรกใครคะ คนแรกอ่านว่า ภูผา ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ พ่อ แม่ อ่า แล้วก็มาเรียนรู้คำต่างๆกันค่ะ หา เห็นไหมคะ เขากำลังหาใช่ไหมคะ ให้นะคะ รูปนี้ก็มีผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ให้ของเด็กใช่ไหมคะ ได้ ก็คือเด็กได้รับของขวัญนั่นเอง ดี ดีใจนะคะ อ่า รูปเด็กดีใจ ดูแลนะคะ รักนะคะ อ่า อ่า เราไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่า ต่อมาเป็นเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ บางคนก็อ่านมาแล้วเนาะ ครูเห็นในวิดีโอนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเนาะ เป็นการทบทวนไปเลยนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ใบได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ภูอ่ะ ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ ใช่ไหมคะ อ่า เป็นไงบ้างคะ บางคนก็อ่านได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ครูเชื่อว่าทุกคนอ่านได้หมดแล้วเนาะ อ่า เราไปกันต่อเลยค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า อธิบายเพิ่มเติมเสริม อ่า อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เป็นการอ่านพยัญชนะเนาะ อันแรกนะคะเป็น กอใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่ากอไก่ใช่ไหมคะ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็ออ่างใช่ไหมคะ ถ้าอ่านจริงๆเนาะตัวนี้จะเป็นไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ อ่า มันก็จะเป็นการจำไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขอไข่ ผอผึ้ง สอเสือ หอหีบ ใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะคะ งองู พอพาน พอสำเภา มอม้า รอเรือ แล้วก็ลอลิงนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นการ เขาจะบอกเกี่ยวกับ เสียงอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกัน จากนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ การอ่านตัวเลขไทย อ่า อ่านเลขไทยนะคะ นี้ อ่า อ่านยังไงคะ เห็นไหมคะ ช้างมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เขาเขียนเลขหนึ่งไทย อ่านว่า หนึ่ง อันนี้มีสองตัว อ่านว่า สอง สาม อ่านว่า สาม สี่ อ่านว่า สี่ ห้า อ่านว่า ห้า ต่อไปค่ะ อ่านแจกลูกนะคะ อ่านแจกลูกคือยังไงคะ อ่า คือเขาเอาพยัญชนะใช่ไหมคะ คือตัวข้างหน้าตัวเนี้ยนะคะ มาบวกกับสระนะคะ อ่า มาบวกกับตัวนี้แล้วเราจะได้คำ ทางขวามือมา อ่า เรามาอ่านพร้อมกันเนาะ กอ อี กี จอ อี จี ดอ อี ดี ตอ อี ตี บอ อี บี ปอ อี ปี อ อี อี ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาลองมาดูสระอูกันค่ะ อ่านจาก ฝั่งซ้ายนะคะ มาตรงกลาง แล้วก็มาฝั่งขวาเนาะ อ อู อู ปอ อู ปู บอ อู บู ตอ อู ตู ดอ อู ดู จอ อู จู กอ อู กู นะคะ ต่อมาค่ะ การอ่านสะกดคำนะคะ อ่านสะกดคำยังไงเนาะ ก็จะมีคำใช่ไหมคะ อ่า มีพยัญชนะ มีสระนะคะ เราจะอ่านทางนี้ก่อน อ่า ทีนี้จะอ่านทางนี้ก่อนนะ อ่านคำก่อน ดี อ่านว่า ดอ อี ดี รี อ่านว่า รอ อี รี ปู ปอ อู ปู ภู พอ อู ภู พา พอ อา พา ใช่ไหมคะ ลา นะคะ ตัวนี้นะ ลอ นะคะ ลอ อา ลา นะคะ ผา ผอ อา ผา นะคะ อ่ะ เขาก็จะเขียนอย่างนี้ เราจะเขียน ถ้าเป็นพยัญชนะเนาะ เขาจะเขียนเป็นผอผึ้งสระอา ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราสะกดมันจะเขียนอย่างนี้เนาะ ผอ อา ผา เห็นไหมคะ อ่า เขาจะมีคำอ่านให้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่าน ฝึกอ่านกันนะคะ แบบที่ไม่ต้องสะกดคำเนาะ ภูผา มา หา ตา ดู ปู นา อา รี ดี ใจ อ่า มีใครอ่านได้ไหมคะ โอเคค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ อ่ะ มาดูกันเป็นยังไงเอ่ย หัวข้อคือเรื่องอะไรคะ เพื่อนภูผาใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าใครคือเพื่อนภูผา ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก อ่ะ สรุปแล้วภูผามีเพื่อนชื่อใบบัวแล้วก็ใบโบกใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ อ่า ทีนี้ อ่า จบแล้วเนาะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ อ่า แบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ อยู่หน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ แบบฝึกหัดที่สอง อ่า ทุกคนเตรียมแล้วเนาะ โอเค เรามาดูภาพแรกนะคะ เขาถามว่าโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา อ่ะ เรามาดูกันเมื่อกี้มีใครบ้างที่เกี่ยวข้อง พ่อเกี่ยวข้องไหมคะ ภูผารักพ่อใช่ไหม อ่ะ โยงภาพภูผาโยงไปฟึบ อ่ะ เดี๋ยวขอกดตรงนี้หน่อย ชึบนะคะ ภูผารักแม่แปลว่าเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ อ่ะ โยงค่ะ เด็กๆโยงด้วยกัน แล้วก็มีใบโบกใช่ไหมคะ แล้วก็มีใบบัวใช่ไหมคะ แต่ไม่มีกระต่ายกับไก่เนาะ อ่า โอเคค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง วงเล็บโยงได้มากกว่าหนึ่งเส้น อ่า เหมือนข้อแรกนะคะ ภูผารัก รักใครบ้าง รักใบโบก รักใบบัวใช่ไหมคะ อ่ะ โยงตัวนี้ก็ได้ ภูผารัก พ่อกับแม่ อ่ะ โยงตัวนี้ด้วย ใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ ภูผารัก ใบโบก แล้วก็รัก ใบบัวใช่ไหมคะได้เหมือนกันเนาะ อ่าต่อมาคุณครูขอเป็นสี สีอื่นเนาะจะได้ไม่สับสนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าขอเป็นสีส้มนะคะ ข้อสองค่ะภูผาดูแลใครคะ ดูแล ใบโบกดูแลใบบัว ภูผาดูแล ใบบัวภูผาดูแลใบโบกใช่ไหมคะ พ่อแม่รักพ่อแม่รักใครคะ พ่อแม่รัก อ่าเดี๋ยวนะคะเปลี่ยนสีเนาะเปลี่ยนสี อ่าไม่เป็นไรเนาะ พ่อแม่รัก ใบโบกใบบัวใช่ไหมคะพ่อแม่รัก ใบโบก พ่อแม่รักใบบัวพ่อแม่รัก ภูผาใช่ไหมคะอ่า เราก็โยงได้เลยนะลูกถ้าไม่ดูจากของคุณครูเราก็โยงได้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วใบโบกล่ะรักใครคะ ใบโบกรัก พ่อแม่ใช่ไหมคะแล้วก็รัก ภูผา อ่ะแล้วเขารักใบบัวไหมเนี่ยกลับไปดูสิ อ่าใบโบกรักใบบัวไหม เดี๋ยวคุณครูขอกลับไปดูหน่อยนะคะ ไหนเนาะ อ่าเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะเขาบอกแค่ว่า ใบโบกรักใครใบบัวรักใครใช่ไหมคะอ่าแปลว่าใบโบกเนี่ยรัก พ่อกับแม่ใช่ไหมคะแล้วก็รักภูผาใช่ไหมคะส่วนใบบัวก็รัก ภูผาแล้วก็รักพ่อกับแม่นะคะโอเคค่ะไปต่อเลย อ่านสะกดคำและเขียนคำนะคะแล้วก็ เขาให้เราอ่านสะกดคำฝั่งทางซ้ายมือนะคะแล้วก็เอามาเขียนฝั่งขวามือนั่นเอง เหมือนอันแรกนะคะพออู ภูผออาผาอ่านว่า ภูผานะคะอ่าเด็กๆก็เขียนภูผาตรงนี้นะคะ อ่าคุณครูเขียนให้ดู แค่ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวข้ออื่นๆให้เด็กๆลองทำเองนะ ข้อที่สองค่ะ พออพอ ไม้เอกพ่อก็ต้องเขียนคำว่าพ่อตรงนี้นะคะ มอแอแม่ไม้เอกแม่เขียนคำว่าแม่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หออา หานะลูกอ่าคำพวกนี้นะคะ พอเราสะกดเสร็จ เราก็สามารถกลับไปดูในหนังสือได้นะคะว่าเราเขียนถูกหรือเปล่าเนาะตามคำที่ เราอ่านมารอบแรกกับคุณครูนะคะ หอไอไหไม้โทให้ ดอไอไดไม้โทได้ อ่าได้นะคะ เห็นไหมคะ ได้รับใช่ไหม อันนี้ให้ใช่ไหมคะ มีมีคนเอาของมาให้นะคะ เด็กๆเขียนเองได้เลยนะคะลูก ต่อมาค่ะ ดูภาพและเขียนคำอ่าดูภาพ เราดูจากภาพคนแรกก็คือใครคะ ตัวละครที่มีสามคนที่เราดูมันจะมีภูผา มีพ่อแล้วก็มีแม่ใช่ไหมคะ แปลว่าคนแรกคนเนี้ยคือภูผานะคะ เด็กๆก็เขียนลงเลยค่ะ ภูผา อ่า ต่อไปก็เขียนเองได้เลยนะคะ อ่า จำได้ไหมนะ คนที่สองก็คือพ่อใช่ไหมคะ คนนี้คือแม่ อันนี้คือหาใช่ไหมคะ ส่องดูอยู่ อืม อยู่ตรงไหนนะ กำลังหาของ ต่อมาค่ะ อันนี้คือให้ สุดท้ายคืออะไรคะ ได้ใช่ไหมคะ โอเค อ่า สุดท้ายค่ะ เขียนคำตามภาพค่ะ อ่า เราดูจากรูปแล้ว ต้องเป็นใครคะคนนี้ คือพ่อใช่ไหมคะ ภูผามีพ่อนะคะ อ่า ข้อที่สองนะคะ ภูผาก็ต้องมีแม่นะคะ เด็กๆเขียนได้เนาะ ข้อสาม พ่อพาพ่อให้ภูผาดูแลใบ ใบบัวนะคะ หรือใบโบกก็ได้เนาะ หนูเขียนขึ้นมาได้เลยนะคะลูก ดูจาก ดูจากรูปตรงนี้นะคะ อ่า โทษทีเนาะ เนี่ย ดูจากรูป รูปตรงนี้ แล้วก็ดูจาก ตัวนี้ด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้าดูจากอย่างนี้เนาะ น่าจะเป็นใบโบกใช่ไหมคะ ตัวนี้น่าจะเป็นใบโบกเนาะ อ่ะ พ่อให้ภูผาดูแลใบโบกนะคะ พ่อให้ภูผาดูแลใครคะ ใบบัวใช่ไหมคะ ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ใบบัวนะคะ ข้อห้าค่ะ อะไรเอ่ย พ่อแม่ รักภูผา รักใบบัว แล้วก็รักใบโบก อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราดูมาจากในหนังสือเนาะ อ่า อันนี้คุณครูก็จะลองให้ทำเองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าทำถูกหรือเปล่าเนาะ คุณครูจะได้ให้คะแนนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ภาษาไทยก็จบแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคะ วิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ